โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนที่น่ารักนะครับสวัสดีเราอยู่ในเกม Mount and Blade Warband ใน part ที่สองครับ จากเมื่อวานนี้ผมได้มาถึงปราสาทนี้นะครับ ก็พยายามจะเข้าเมืองแต่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเออผมไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเจ้าเมืองของเอ่อปราสาทนี้นะครับ แล้วผมก็ได้เอ่อจะเดินทางมาที่ไซครู ใครใคร ใครซูเออนั่นแหละครับ ใครซูครับ ก็ผมจะมาหาทหารชั้นเยี่ยมในปราสาทนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีเลยนะครับ ผมไม่สามารถเข้าไปเมืองได้นะ มันมีแต่บอกให้ผมโจมตีแล้วก็แอบเข้าไปนะ แต่ซึ่งผมจะไม่แอบเข้าไปแน่นอนนะผมไม่ใช่พวกโจรนะ ผมจะไม่แอบเข้าไปแน่นอนนะนี่ก็คือจะเป็นเจ้าเมือง เจ้าเมืองของปราสาทนี้นะครับ ก็มันได้เวลาค่ำแล้วผมก็ต้องนอนพักนะครับ โอเค นอนพักเอานอนพักกันนะครับ ไปเดินทางต่อ ผมจะหาทหารไพร่พลนะครับ เดี๋ยวไปที่นั่นครับ เมืองของถูกปล้นนะ <laughs> ถูกปล้นเฉยโดนปล้นซะแล้ว คนดูแลน่าจะเป็นปราสาทนี้นะ ที่มาดูแลเอ่อหมู่บ้านนี้แต่ก็โดนปล้นไปได้ จะเป็นพวกโจรแถวนี้ละมั้งปล้นไปนะ ผมก็รับสมัครทหาร เข้ามาในทัพนะครับ ผมจะรวบรวมไพร่พล แล้วก็บุกเข้าตีเมืองยึดให้ได้สักเมืองนะตอนเนี้ยเดี๋ยวยึดให้ได้สักเมืองนะครับ ผมเจอโจรเหรอ มันวิ่งหนีผมครับ นะ มันวิ่งหนีผม มันวิ่งเร็วมาก เพราะว่ามันมีแค่แปดตัวนะครับ ซึ่งกองทัพผมมันเยอะ ห้าสิบ ห้าสิบแปดนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ มันเลยวิ่งหนีผมนะ วิ่งหนีโคตรไวเลยนะครับ ถ้าผมตีเมืองนี่ผมจะแพ้ไหมวะ อ่ะ ไม่ลองไม่รู้นะ เดี๋ยวผมตีเลยนะครับ นะ มีคนแค่นี้แหละ เดี๋ยวบุกตีเลยนะครับ วะ ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ เดี๋ยวขอพักแล้วก็บุกตีเลยนะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยคนนะครับ ผมบรรจุได้หนึ่งร้อยคนเหรอ แล้วกลับไปที่หมู่บ้านฝั่งนู้นครับ หมู่บ้านของปราสาทเอ่อ นี่นะปราสาท จะบุกไปรวมให้ผลนะครับ เพื่อจะเอามาตีปราสาทนี้นะ ผมไป หารับสมัครนะครับ คนที่พร้อมที่จะ ยึดเมืองไปกับผมนะ ยึดปราสาทนั่นแหละ ครับ ผมต้องไปหา หมู่บ้านนี่นะที่จะรับสมัครทหารเข้ามานะครับผม เสียหนึ่งร้อยบาทก็ยอมวะ ไม่เป็นไรครับ โอ้ตอนนี้เรามีอุ้ยหกสิบเก้าคนแล้วครับผม ชาวบ้านนี่โอ้โหดูดีบียี่สิบเก้าคนเลยนะครับ นะชาวบ้านมันโคตรเยอะเลย ผมจะเอาชาวบ้านไปฝึกดีไหมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวรับรับสมัครเนี่ยปราสาทนี้ผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยลองเข้าดูนะครับว่าผมจะเข้าไปได้ไหม ไม่ได้วะ <coughs> มันต้องให้ผมเจรจานะครับ ผมจะเข้าไปได้ผมซึ่งผมไม่อยากเจรจาอยู่แล้ว อ่ะวันนี้กองทัพผมมี ชาวบ้านที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องเอ่อรบสักเท่าไหร่นะครับ นะ ไม่เก่งแบบเรื่องรบสักเท่าไหร่นะครับมีเจ็ดสิบคนแล้วครับ ถ้าผมเข้าไปได้ผมจะต้องโดนปืนยิงแน่ นะผมว่าต้องมีปืนอะนะครับ อ่ะ เราก็จะบุกเลยนะครับเดี๋ยวรอนะ ตีปราสาท อ่ะ เดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับ มาเช้าแล้ว ปราสาทไคซรู หรือเปล่า ไป จะเร่งเวลานะ ดีๆตอนนี้ก็จะทำให้เร็วเฉยนะแต่ทุกอย่างก็เร็วหมดเลยนะไม่ใช่แบบเป็นการโกงครับก็คือมันจะเร็วทุกอย่างในแมปอะเวลาก็เร็วด้วยนะอันนี้คือไม่ได้เป็นการโกงนะครับ นี่ก็คือการที่อยากรอนะ ก็เหมือนกับนะครับมาถึงแล้วก็ ดึกพอดีนะฮะถ้าเราแบบไม่กดเร่งเวลาก็คือแบบ อ้าวตอนนี้ครับ กองทัพผมสงสัยว่าจะโดนลอบโจมตีนะครับผมต้อง ไปดูว่าใครเนี่ยมาแอบซุ่มมองผมนะ นี่นะตอนนี้ผมออกมา คนเดียวนะครับ ซึ่งไม่มีคนมาลอบโจมตีผมไอ้พวกนี้นะ มาดิ อันนี้ถึกกว่าเพื่อนเลย อันนี้ถึกมากถึกมากถึกมาก ตายละ หมดประโยชน์แล้วพวกเอง โยนก้อนหินใส่ผมนะ มา หลบก้อนหินเนี่ย หลบแบบดิจิตอลมาดี พวกชาวบ้านแกบังอาจ มีโต้เอาไปสับหมู ทำไมไม่เอามีโต้ไปสับหมูเอามาฟันเขาทำไม ฮะไอ้พวกนี้นะ มาทำการบุกปราสาทเลย บุกตอนดึกนี่แหละพวกมันจะได้ โจมตีเมือง เตรียมบันได ทำมันใช้เวลาสามสิบหกชั่วโมง นี้เราแค่รอนะครับดูเวลาตรงนี้นะว่า นี่นะเออดูเวลาว่าเราเนี่ย จะพร้อมตอนไหนที่จะบุกเข้าไปในปราสาทแห่งนี้ ไปได้เมืองให้กับ ตระกูลของเรา ตระกูลผมก็เป็นสีนี้นะครับเป็นไง นะ รอรอรอ ดูว่าพวกมันจะ เข้ามาขัดขวางผมนะ สามร้อยคน สามร้อยคน น่าจะโอ้ ตายครับไม่ไหวครับผมน่าจะตายเลยทันทีอ่ะ อ่ะผมไม่อ่ะซื้อสู้เลยแล้วกัน วางแผนอ่ะไปเลย บุกเลย โอ้สามร้อยคนโอ้แหลกเลยคนคนเยอะเกิน คนของฝั่งเขาเยอะเกินนะครับเนี่ยผมแหลกเลยนะ แม่งสามร้อยคนเลย น่าจะแพ้นะครับ แพ้แล้วแพ้แล้ว โดนธนูยิงแล้วครับ ตั้งหลักเลยตั้งหลักก่อน ผ่านมา พวกเวนนี่ แหลกเลยโทร มา น่าจะได้ <laughs> จบคลิปนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมจะชนะหรือเปล่าแพ้อยู่แล้วแหละแค่สามร้อยคนน่ะ มา มา โอ้ กองกำลังเสริมมาช่วยข้าหน่อย อ๋อไม่ไหว อุ้ยโดนอ่ะอุ้ย อ๋อ ตายแน่เลย ให้ตายเถอะ ผ่านมาตามมาเต็มไป มา มาสิมาสิ ไม่กลัวไม่กลัวเว้ย กองกำลังเสริมมาแล้วหมดลมหมาได้แล้ว ก็ ลงม้า อ่า อ๋อแหลก ไม่นะ มา โอ้ โอ้มันมาแล้วอ้อ อ้อมา <laughs> ตายเลยครับ หนีก่อนไม่ไหวตายแน่ คืนอยู่ต่อตายแน่ ไปละ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โอ้ยเหลือ เฮ้ยกองทัพเราตายไม่กี่คนเองนะ ดูดิ โอ้แต่ ทหารเก่งของเราตายแล้ว ก็สำหรับ part นี้ก็พ่ายแพ้ครับตีเมืองไม่ได้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปครับบ๊ายบายครับไปแล้ว